ไชยามพวาน หนึ่งใน วานรสิบแปดมงกุฎ ขุนศึกของพระราม ไชยามพวาน คือหนึ่งในกลุ่มเสนาวานรกำลังสำคัญที่ช่วยพระรามปราบทศกัณฐ์ในเรื่อง รามเกียรติ์โดยมีชื่อเรียกกลุ่มนี้ว่า วานรสิบแปดมงกุฎ ชื่อเดียวกับสำนวน สิบแปดมงกุฎ วานรสิบแปดมงกุฎหรือเสนาวานรสิบแปดตนถือเป็นทหารระดับ ขุนศึก ของพระรามเป็นกลุ่มทหารเอกที่มีอิทธิฤทธิ์และบรรดาศักดิ์เป็นรองเพียงกลุ่มพญาวานรอย่าง หนุมานสุครีพองคตชมพูพานนิลพัฒนินนนท์อาจรวมชามภูวราชที่เป็นพญาหมีด้วย เท่านั้น เสนาวานรเหล่านี้มาจากเมืองขีดขินของสุครีพ และเมืองชมพูของท้าวมหาชมพูโดยวานรทั้งสิบแปดตนคือเทพที่จุติลงมาอาสารับใช้พระราม ผู้เป็นองค์นารายณ์อวตารให้การสนับสนุนพระรามกำราบเหล่าอสูรและเผ่าพันธุ์ยักษ์ ดังบทละครรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่ว่า เมื่อนั้นฝูงเทพเทวาน้อยใหญ่ ต่างทูลอาสาพระภูวนายจะขอไปเป็นพลพระอวตาร มาล้างเหล่าอสูรพาลาที่หยาบช้าเบียนโลกทุกสถาน ทั้งนี้ สิบแปด เทวดามีทั้งโอรสของมเหสักขเทวราชเทพนพเคราะห์ท้าวโลกบาลและเทพประจำธรรมชาติทั้งหลายสีกายของวานรเหล่านี้จึงเป็นไปตามสีกายเดิมของเทพผู้จุติลงมา สำหรับไชยามพวาน คือพระอีสานะหรือพระวิสารเทวบุตร แบ่งภาคมาจุติเป็นวานรเมืองขีดขิน ได้รับพรจากพระอิศวรให้เป็นผู้ถือธงชัยนำกองทัพพระรามไปรบ เนื่องจากมีชื่อเป็นมงคลข่มนามอสูร ไชยามพวานเป็นวานรกายสีเทาหรือสีมอหมึกอ่อนเมื่อเสร็จศึกกรุงลงกาได้รับการแต่งตั้งเป็นเสนาฝ่ายขวาแห่งเมืองขีดขิน ในส่วนเสนาวานรตนอื่นๆได้แก่หนึ่ง เกยูร สอง มายูร สาม โกมุตหรือโคมุทอ สี่ ไวยบุตร ห้า สุรการ หก นินเอก เจ็ด นินขัน แปด กุมีตัน เก้า นินราช สิบ สัตพลี สิบเอ็ด วิสันตราวี สิบสอง สุรเสน สิบสาม นินปานัน สิบสี่ มาลุนทเกสร สิบห้า นินปาสัน สิบหก นินพานรหรือวิมล สิบเจ็ด เกสรธมาลา นอกจากนี้วานรสิบแปดมงกุฎยังได้รับพรจากพระอิศวรว่าแม้สิ้นชีพก็ฟื้นคืนชีวิตได้ หากพระพายพัดผ่านเช่นเดียวกับหนุมาน เสนาวานรกลุ่มนี้ยังเป็นที่มาของสำนวนเชิงลบ สื่อถึงพวกมิจฉาชีพที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือกลโกงหลอกลวงผู้อื่นให้เดือดร้อน หรือพวก สิบแปด มงกุฎ ที่มาของสำนวนข้างต้นสง่ากาญจนาคพันธ์หรือขุนวิจิตรมาตรากล่าวไว้ในหนังสือ สำนวนไทย ว่า ในสมัยหนึ่งมีนักเลงการพนันพวกหนึ่งซึ่งถือกันว่าเป็นนักเลงใหญ่หรือนักเลงชั้นยอด พวกนี้สักตรามงกุฎจึงได้ชื่อว่าสิบแปดมงกุฎหลังจากนั้นใครก็ตามที่เป็นนักเลงการพนัน แม้จะไม่ได้สักตรามงกุฎก็เรียกกันว่าสิบแปดมงกุฎ คำว่า มงกุฎ ทำให้นึกถึงสิบแปดมงกุฎในเรื่องรามเกียรติ์เมื่อกล่าวถึงนักเลงการพนันที่สักตรามงกุฎจึงเติมคำเป็นสิบแปดมงกุฎต่อมาสิบแปดมงกุฎได้ขยายความหมายออกไปหมายถึงผู้ที่มีเล่ห์เหลี่ยมมากผู้ที่ปลิ้นปล้อนหลอกลวงผู้อื่น สำนวนสิบแปดมงกุฎจึงติดปากคนไทยเรื่อยมาทั้งที่พฤติกรรมไม่เหมาะสมดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับลักษณะการใดๆของเหล่าวานรสิบแปดมงกุฎเลย